Excuse me, I'm looking for a camera. I'm looking for a camera. Do you have a cheapest ones? Yes, I do. I have a green camera. Alright, if it's interesting. Oh, I love this one. Oh, I love this one. Hello everyone, welcome to my English classroom with Teacher Junior. Today we are going to learn about how to talk when you go to shop something. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูจูเนียร์นะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษป .5 วันนี้เราจะมาเรียนบทสนทนาในเรื่อง Looking for a camera ก่อนที่เราจะเรียนบทสนทนากันนะครับ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกันก่อนเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเรียนกันเลย และตอนนี้นะครับเข้ามาสู่ในช่วง vocabulary ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียน vocabulary กันเลยคำศัพท์คำแรกนะครับคำว่า shopkeeper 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 ออกเสียงแบบนี้นะครับ sh o p shop k e keep p e r p shopkeeper แปลว่าเจ้าของร้านครับคำต่อมานะครับคำว่า look for look for ออกเสียงแบบนี้นะครับ r u k look e r for look for look for แปลว่ามองหาค้นหาครับคำศัพท์ต่อมานะครับคำว่า camera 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 ออกเสียงแบบนี้นะครับ k a k m e m r e r camera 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 แปลว่ากล้องถ่ายรูปครับคำศัพท์ต่อมาเลยนะครับคำว่า different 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 แยกเสียงโฟเนติกแบบนี้นะครับ d e d R E N T friend different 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 แปลว่าแตกต่างครับ ต่อมาครับคำว่า price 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 ออกเสียงแบบนี้นะครับ P R I S price price แปลว่า ราคาครับคำศัพท์ต่อมาเลยครับคำว่า expensive expensive คำนี้นะครับ ออกเสียงแบบนี้นะ e k x s p e n pen s e f c expensive expensive แปลว่า ราคาแพงครับคำศัพท์ต่อมาเลยนะครับคำศัพท์นี้อ่านว่า cheap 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 ออกเสียงแบบนี้นะครับ ch e p cheap cheap ch ออกเสียง ch สั้นๆนะครับ cheap cheap แปลว่า ราคาถูกครับ และคำศัพท์ต่อมานะครับ take ออกเสียงแบบนี้นะครับ t e k take take แปลว่าเอาไปนำมาครับ และคำศัพท์ต่อมานะครับคำว่า about about ออกเสียงโฟเนติกแบบนี้นะครับ e b o t about about แปลว่าเกี่ยวกับครับ แล้วคำศัพท์สุดท้ายนะครับคำว่า have have ดูปากคุณครูดีๆนะ a a have แปลว่า มีครับ เป็นยังไงบ้างครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ 10 คำก่อนที่เราจะเรียนบทสนทนา ต่อไปนะครับ เรามาฝึกบทสนทนากันเลย ถ้าพร้อมแล้วมาฟังคลิปบทสนทนาภาษาอังกฤษเรื่อง Looking for a camera ไปกันเลยครับ Let's go.
Excuse me, I'm looking for a camera. There are many colors with different price. I show you the red one. How about the green one? Oh, it's more expensive than the red one. Do you have any cheaper ones? Yes, they are on sale in that corner. Here are the cheapest ones. Let me have a look. It's more interesting. Alright, I take this one.
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ได้ฝึก listening the conversation บทสนทนาระหว่างแจ็คกี้กับ shopkeeper ในเรื่อง Looking for a camera ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเด็กๆ ก่อนเราจะมาฝึกถามและตอบกันคุณครูคิดว่าครูจะให้นักเรียนมาช่วยกันแปลความหมายของบทสนทนาร่วมกับคุณครูเลย เพื่อง่ายต่อการทำกิจกรรมลำดับต่อไป โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ แจ็คกี้พูดว่า "Excuse me, I'm looking for a camera." แปลว่าอะไรครับ Excuse me แปลว่า ขออนุญาตครับ I'm looking for a camera แปลว่า ฉันกำลังมองหากล้องถ่ายรูปอยู่สักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ต่อมา มาดูของ shopkeeper เขาตอบมาว่าไงครับ There are many colors with different price. I show you the red one. There are many colors แปลว่า กล้องเนี่ยมีสีมากมายหลายสีเลยครับ with different price แปลว่าอะไรครับ ด้วยราคาที่แตกต่างกันคำว่า different แปลว่าแตกต่าง นักเรียนจำคำศัพท์ได้ใช่ไหมครับ ต่อมา I show you the red one แปลว่า งั้นฉันจะเอากล้องสีแดงให้คุณดูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ แจ็คกี้ถาม shopkeeper ว่า How about the green one? How about the green one? Oh, it's more expensive than the red one. Do you have any cheaper ones? Do you have any cheaper ones? How about the green one? ประโยคแรกนะครับ แปลว่า แล้วกล้องตัวสีเขียวล่ะครับ เป็นอย่างไร Oh Oh คือเสียงประหลาดใจครับ Oh, it's more expensive than the red one แปลว่า กล้องสีเขียวเนี่ย แพงกว่ากล้องสีแดงนะ Do you have any cheaper ones? แปลว่า คุณมีกล้องราคาที่ถูกกว่านี้ไหม Do you have any cheaper ones? นะครับ ต่อมา shopkeeper จึงตอบว่า Yes, they are on sale in that corner. Yes, they are on sale in that corner. Here are the cheapest ones. Here are the cheapest ones. Yes, they are on sale in that corner แปลว่า ใช่ กล้องอยู่ตรงมุมอะครับ ลดราคาคำว่า sale ครับ ตัวสีแดงเนี่ย แปลว่าลดราคา ต่อมา Here are the cheapest ones แปลว่า นี่คือกล้องที่ถูกที่สุด ก็คือกล้องที่อยู่ตรงหัวมุมครับ ที่เขาชี้ไปครับตามรูป คือกล้องราคาที่ถูกที่สุด ฉะนั้นแจ็คกี้จึงพูดว่า Let me have a look. Let me have a look. It's more interesting. Alright, I take this one. Alright, I take this one. Let me have a look นะครับ เป็นสำนวน แปลว่าอะไรครับเด็กๆ แปลว่าขอฉันดูหน่อยนะ It's more interesting แปลว่ามันน่าสนใจมากเลย Alright แปลว่าตกลงหรือก็ได้ I take this one แปลว่าฉันจะเอากล้องตัวนี้ นั่นเองครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ แปลความหมายแล้วหวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ โอเค Everyone, it's time for practicing the conversation. Firstly, I will be a shopkeeper and you will be Jackie. Alright, if you ready, let's say together. กิจกรรมต่อมานะครับเด็กๆ ครูจะให้นักเรียนรับบทบาทเป็นแจ็คกี้ ส่วนคุณครูเป็น shopkeeper ถ้าพร้อมแล้วเรามาฝึกสนทนากันเลย Let's go!
There are many colors with different price. I show you the red one. Yes, they are on sale in that corner. Here are the cheapest ones.
Excellent เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราฝึกบทสนทนากันไม่ยากกันใช่ไหมครับ โอเค ช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับ คุณครูจะให้เด็กๆ มาทบทวนความรู้ที่เราเรียนไปในวันนี้ ผ่านเกม Looking for a camera โอเค ถ้าพร้อมแล้วกด play เลย โดยเกมนี้นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนเลือกคำศัพท์หรือกลุ่มคำมาเติมในประโยคที่สมบูรณ์ ข้อละ 2 คะแนน มาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกโจทย์ถามว่า am dot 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 a camera. Am dot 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 a camera. ในประโยคของบทสนทนา เขาใช้อะไรครับ looking for หรือ look for ในข้อนี้นะครับ เราเลือกตอบตามไวยากรณ์นะครับ ถ้านักเรียนเห็น verb to be แล้ว ฉะนั้นกริยาจะต้องเติม ing ข้อนี้จึงตอบ looking for นั่นเองนะครับ ฉันกำลังมองหากล้องถ่ายรูปอยู่ โอเค ข้อต่อมา next I dot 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 you the red one. ฉันจุดจุดจุดคุณกล้องสีแดง ตอบอะไรครับ showing หรือ show ข้อนี้ตอบ Show นั่นเองครับ ข้อนี้ตอบ I show you the red one นะครับ ฉันจะเอากล้องสีแดงให้คุณนะครับ ต่อมา It's more dot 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 than the red one. It's more dot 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 than the red one. ตอบ cheap หรือ expensive ครับ ตอบราคาถูกหรือราคาแพงครับ ข้อนี้สังเกตดีๆนะครับ เป็นหลักไวยากรณ์นั่นเองนะครับ เห็น more than แล้ว ต้องใช้อะไรครับ cheap ไหมเอ่ย ไม่ใช่ ตอบ expensive ครับ It's more expensive than the red one ก็คือกล้องตัวนี้มันราคาเป็นไงครับ แพงกว่ากล้องตัวสีแดงนั่นเอง ถ้าเราตอบ cheap ได้ไหม ตอบไม่ได้ครับ เราต้องใช้ cheaper โดย p จะต้องเติม er เดี๋ยวเราจะเรียนในชั่วโมงหน้านะครับ ในเรื่องการเติมขั้นกว่าขั้นสูงสุดของคำคุณศัพท์นั่นเองนะครับ ต่อมา next here are the dot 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 ones. Here are the dot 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 ones. นี่คือจุดจุดๆอัน ตอบอะไรครับ cheapest หรือ cheap ตอบ cheapest ครับ Here are the cheapest ones แปลว่านี่คือกล้องที่ถูกที่สุด ข้อต่อมาเลยครับ Alright, I will dot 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 this one. ก็ได้ฉันจะจุดจุดๆกล้องนี้ ตอบ take หรือ give ครับ ในบทสนทนาเขาใช้ตัวไหนเอ่ย take หรือ give เด็กๆตอบ take นั่นเองครับ Alright, I will take this one ก็ได้ฉันจะเอากล้องตัวนี้ เรามาเช็คคำตอบกันเลยว่าเด็กๆได้กี่คะแนน You got it? 10 score. โอเค มีใครได้ 10 คะแนนเต็มบ้างเอ่ย Oh, it's time up today. หมดเวลาแล้วนะครับ เด็กๆสำหรับวันนี้ เด็กๆได้เรียน conversation ในหัวข้อเรื่อง Looking for a camera. Don't forget to read the lesson after class and do exercise. และ exercise ของนักเรียนในวันนี้คือ แบบฝึกหัดเรื่อง Looking for a camera ให้นักเรียนสแกน QR code ที่หน้าจอและลงมือทำได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า See you again tomorrow. Goodbye.